ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom TV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน Application RSU Wisdom TV ดาวน์โหลด Application ได้ที่ Google Play และ App Store
กลับเข้ามาในช่วงที่ 3 แล้วนะคะ ในช่วงของ RSU Society ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะมาร่วมพูดคุยกับน้องนักศึกษาคนเก่งค่ะ นั่นก็คือน้องวนิดาทรงประเสริฐนะคะ นักศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ที่ได้เข้าร่วมนะคะ กิจกรรมนั่นก็คือเยาวชนพิวัตรรุ่นที่ 4 ซึ่งจัดโดยคณะกรรมการนักศึกษาหลักสูตรการบริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงนะคะ รุ่นที่ 16 เมื่อวันที่ 2-4 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ เรื่องราวและรายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับน้องกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ ต้องขอเรียกว่าน้องเหมยละกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอถามในเรื่องของวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ว่าเขามีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นเนี่ยหนูต้องขอพูดถึงที่มาของโครงการเยาวชนพิวัตรก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โครงการเยาวชนพิวัตรเนี่ยมีชื่อย่อคือ YP นะคะซึ่งย่อมาจาก
ค่ะ
ค่ะ
Youth Prosperity ซึ่ง
อืม
หมายถึงเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเป็นเลิศทั้งทางวิชาการแล้วก็ด้านคุณธรรมจริยธรรมอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือ
อืม
หลักสูตรนี้มีความเป็นมาโดย นักศึกษากระบวนการยุติธรรมระดับสูงหรือบยศ16เนี่ย
ค่ะ
มี ความตั้งใจหรือว่าปรึกษาหารือกันที่จะพัฒนา
ค่ะ
เยาวชนรุ่นใหม่เพื่อที่จะได้มีแบบ ความ เพื่อจะได้มี ความรู้ทั้งในด้านต่างๆเข้าไปพัฒนาสังคมในประเทศชาตินะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
วัตถุประสงค์หลักของโครงการเยาวชนพิวัตรตรงนี้ก็คือว่านำนักศึกษารุ่นใหม่ซึ่งที่มีความพร้อม
ค่ะ
ในแบบ ทุกๆด้านมารวมตัวกันแล้วก็มาพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะได้
อืม
นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์แก่สังคมในอนาคตใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือวัตถุประสงค์ของโครงการนี้
วัตถุประสงค์ใช
ใช่ค่ะ
่แล้วเกณฑ์การคัดเลือกนักศึกษาสำหรับการเข้าโครงการเยาวชนพิวัตรเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเรามีเกณฑ์คัดเลือกนักศึกษาแบบไหนคะ
เกณฑ์การคัดเลือกอันดับแรกเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
เราต้องกรอกใบสมัคร
ค่ะ
ทางเน็ตนะคะแล้วก็
ค่ะ
เขียนในใบสมัครเนี่ยรอบที่2 เนี่ยจะมีให้เขียน
อืม
เป็นเรียงความอะค่ะส่ง
อืม
อืม
เขาจะมีกำหนดหัวข้อมาสองหัวข้อแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
จะคัดเลือกจากเกณฑ์อันดับแรกเลยเกณฑ์คุณสมบัติต่างๆแล้วก็คัดเลือกจากเรียงความแล้วก็
อืม ค่ะ
อืม
อา
จะมีการสัมภาษณ์
ค่ะ
แล้วก็ค่อยประกาศผลนะคะว่าใคร ได้เป็นเยาวชนพิวัตรบ้าง
เออแล้วอย่างเรียงความที่เราได้รับเนี่ยที่บอกว่าเราต้องเขียนเนี่ยจริงๆแล้วเนื้อหาในแต่ละปีเนี่ยแตกต่างกันหรือว่าปีนี้เนี่ยเป็นบทความเรียงความในเรื่องของอะไรคะหัวข้อที่เขาให้ไว้
อืม ค่ะ
หัวข้อเนี่ยเป็น
ค่ะ
ท่านเคยแบบทำกิจกรรมอะไรมาบ้างในการเป็นผู้นำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ
มีความเห็นยังไงถึงการเป็นผู้นำว่าต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ว่าเราคิดยังไงเหมือนเขาจะดูความคิดเรามากกว่าในเรื่องของเป็นการประกอบกับการพิจารณาในการเป็นเยาวชนพิวัตรนะคะ
อ๋อ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นหลักเกณฑ์แล้วก็เป็นหัวข้อที่เขาให้เรามาเขียนเรื่องความ
ค่ะ อืม
ซึ่งน้องเหมยเนี่ยก็สามารถที่ พิชิตใจกรรมการได้เหมือนกันในการที่
ใช่
ใช่ค่ะ
เขียนเรียงความขึ้นมา
ค่ะ
แล้วทีนี้ต้องถามว่ากิจกรรมในวันนั้นล่ะคะเขาให้เราทำอะไรบ้าง
จากการที่ได้ไปค่ายสานสัมพันธ์3วัน 2คืนที่กาญจนบุรีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่ามันเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์ก็คือให้เราเนี่ยไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆ
อืม
YP ทั้ง90คน
อืม
ก็คือก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเยาวชนพิวัตรเนี่ยแต่ละปีเขามีกำหนดรับคนประมาณ90คนนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีคนสมัครมาเยอะแต่ว่าคัดเลือกให้เหลือแค่90คนเท่านั้นเพื่อที่จะได้แบบ
ค่ะ
ไปทำความรู้จักกันสานสัมพันธ์ คือได้ทำกิจกรรมร่วมกันมีกิจกรรม
ค่ะ
อย่างเช่นกิจกรรมนันทนาการต่างๆการออก
ค่ะ
Walk Rally นะคะแล้วก็
อืม
อืม
มีการอบรมให้แบบว่าให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้แบบรู้จักกับเพื่อนเพื่อนเยอะๆในโครงการนะคะ แล้วก็ทำความรู้จักกับ RR ทุกๆท่านนะคะ
อ๋ออาทุกท่านนี่ก็คือผู้ที่มาให้ความรู้กับเรา
<chuckles> ค่ะ
ใช่ค่ะ RR เนี่ยในที่นี้ก็คือ ผู้บริหารโครงกระบวนการยุติธรรมระดับสูงรุ่นที่ 16 ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นคนจัดโครงการนี้ ซึ่งท่านนะให้แทนตัวพวกท่านว่าคุณ R ค่ะ
ก็คือ
จะได้
อ๋อ
อยากจะให้เรียกกันแบบเป็นคนสนิทกัน
ใช่เป็นคนสนิทเป็นคุณ
ใช่ค่ะ
อืม
อาแบบว่าดูไม่อายุเยอะมากขนาดนั้น
ใช่
<laughs>
แต่ทีนี้พี่ขอถามนิดนึงว่าเหล่า
<chuckles> เออ ค่ะ
ผู้ที่ไปเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อะค่ะเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยหรือว่านอกมหาวิทยาลัยบ้างคะ
อืม เออภายนอกด้วย
น่ะหลักสูตรเนี้ยก็คือว่าเขาอะกำหนด ช่วงของที่จะรับนักศึกษาเข้าไปอะค่ะก็คือต้องอยู่ในช่วงระหว่างปี3ถึงปี4หรือ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ก็
อืม
กำลังจบการศึกษาไปเพื่อที่ว่าจะได้แบบเยาวชนตรงเนี้ยที่ใกล้จะจบการศึกษาเนี่ยสามารถที่ จะจบไปแล้วก็ไปใกล้ชิดกับสังคมการทำงานมากขึ้นเขาเลยต้องการเยาวชน
อืม
ตรงนี้ที่จะได้แบบพัฒนาเพื่อให้แบบออกไปสู่สังคม
อ๋อแล้วอย่างนี้น้องเหมยการที่น้องเหมยได้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่น้องเหมยคิดว่าตัวเองได้รับเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าเป็นเรื่องอะไรบ้าง
ก่อนอื่นเลยก็คือตอนที่ไปค่ายสานสัมพันธ์นะคะก็ได้รู้จัก
อืม ค่ะ
เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
รู้จักพี่ๆต่างสถาบันบางคน
ค่ะ
อืม
เขาก็แบบทำงานแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
เขาก็แบบมีมาแลกเปลี่ยนให้ความรู้ว่าเออตอนเขาทำงานเนี่ยเขาแบบ
ค่ะ
ได้ทำอะไรบ้างผ่านประสบการณ์มายังไงบ้างแตก
อืม
ค่ะ
ต่างกับตอนมหาวิทยาลัยยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เหมือนเป็นการสร้างเครือข่ายเยาวชนเพื่อที่จะได้แบบ
ค่ะ
นัดกันทำกิจกรรมหรือสร้างโครงการอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อื มก็เออ
ค่ะแล้วทีนี้ก็คือเอาเป็นว่าน้องเหมยเนี่ยคือได้ไปร่วมกิจกรรมอันนี้มาก็ได้รับทั้งความรู้ได้รู้จักกับรุ่นพี่ที่จบไปแล้วด้วยแล้วก็รวมถึงคณะผู้บริหารที่แบบลงมาให้ความรู้กับน้องๆแล้วทีนี้มาถามถึงเรื่องการเรียนบ้างดีกว่าคณะนิติศาสตร์ขึ้นชื่อแล้วว่าต้องเรียนกฎหมาย
เออ ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อ่า
เขามีเทคนิคหรือวิธีการสอนยังไงให้เราเนี่ยมีความเข้าใจบ้างอะคะ
คือก่อนอื่นเนี่ยคนต้องขอบอกก่อนว่าคนอ่ะอาจจะเข้าใจผิดว่านิติศาสตร์เนี่ยคือการท่องจำตัวบท
อืม
อืม
กฎหมายหรือว่า
ค่ะ
เป็นการแบบ อ่านแต่หนังสืออยู่แต่กับหนังสือแต่จริงๆแล้วนิติศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์แห่งความเข้าใจค่ะก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
คือว่าคนที่จะเรียนนิติศาสตร์ได้เนี่ย หนึ่งก็คือต้องมีความพร้อมที่จะเข้าใจในการเรียนรู้กฎหมายแล้วก็สองก็คือต้อง
อืม
ก็ อาจจะต้องขยันอ่านหนังสือนิดนึงเพราะว่ามันก็ต้องแบบ
ค่ะ
ท่องตัวบทในการสอบด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่เน้นส่วนมากอะอยู่ที่ความเข้าใจมากกว่าค่ะ
อ๋อ โอ้โหอ้าว
อืมแล้วมันต้องอยู่ที่ความชอบของตัวเองด้วยไหม
ค่ะ
ถ้าคนที่อยากจะเข้ามาเรียนอะไรแบบเนี้ย
อันดับหนึ่งเลยไหม
อันดับหนึ่งก็อยู่ที่ความชอบด้วยค่ะแต่ว่าถ้าคนที่ หนูก็เคยมีแบบคนที่รู้จักคือ
อืม ค่ะ
เขาไม่ค่อยชอบแต่ว่าเขามาเรียนแล้วเขาแบบมาชอบทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนแรกเขาไม่
อ๋อ
อืม
ชอบแต่พอเขามาเรียนรู้เขาก็แบบว่าเออมันมีประโยชน์นะเพราะว่าเรียนกฎหมายเนี่ยมันได้ใช้กับ
ชีวิตประจำวัน
ทุกๆใช่ค่ะทุกๆอย่างในชีวิตเราเลยเพราะว่ามันสามารถนำไปประยุกต์ได้เพราะว่าเรียนนิติศาสตร์เนี่ย
อืม ค่ะ
เขาแบบสอนกฎหมายครอบคลุมทุกอย่างเลย
ค่ะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นการไปซื้อของอะไรเงี้ยมันก็เป็นกฎหมายหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ ใช่เออหลายหลายคนบอกแบบนี้นะหลายคนเนี่ยเลือกที่จะเป็นวิชาโทหรือเลือกที่จะเป็นในตัวของปริญญาโทต่อไปเพื่อให้ตัวเองเนี่ยสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้โดยไม่ได้ถูกเอารัดเอาเปรียบ
ใช่ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
และอย่างนี้ขอถามแล้วกันว่าต่อยอดในอนาคตชีวิตของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
เรียนนิติศาสตร์ทางด้านปริญญาตรีแล้วปริญญาโทเนี่ยอยากจะต่อไปถึง
ปริญญาโทที่หนูคิดไว้นะคะคือทางนิติศาสตร์เนี่ยถ้าจบแล้วมันไปได้หลายด้าน
ค่ะ อ่า
อืม
ค่ะ
คนอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมมันมีงานไม่หลากหลายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะนิติศาสตร์เนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยแล้วก็
อืม อืม
อาจจะไปแบบส่วนตัวหนูเนี่ยอาจจะไปต่อนิติบัณฑิตหรือไม่ก็ถ้าไม่
อืม
อ๋อ
ต่อนิติบัณฑิตเนี่ยก็ไปต่อปริญญาโท แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคนที่ไม่ชอบสายแบบเอกชนหมายถึง
ค่ะ
ค่ะ
นิติศาสตร์อะก็สามารถทำงานเอกชนได้ใช่ไหมคะก็อาจจะไปสอบตัวทนาย
อืม
คือนิติศาสตร์เนี่ยสามารถนำไปต่อยอดได้ในทุกๆด้านเลยค่ะอยู่ที่ว่าเรารู้ตัวเราว่าเราอะต้องการอะไรแล้วก็ชอบที่จะเป็นอะไร
ค่ะ
อื
มากกว่าค่ะ
ม
อืมใช่
ก็คือบางคนคิดว่าถ้าการเรียนนิติศาสตร์มาจะต้องจบมาแล้วมาเป็นทนายเป็นอัยการแค่นั้น
ค่ะ อืม ทนายความเสมอไปอย่างเงี้ยไม่ใช
มันไม่ใช่
่เออ
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราสังเกตเนี่ย
ค่ะ
ทุกบริษัทจะต้องมีทนายประจำ
ฝ่ายกฎหมาย
ใช่ค่ะ
อืม
ถูกต้อง
นะจะต้องคือพูดง่ายๆนะถ้าคุณรู้กฎหมายเนี่ยชีวิตคุณก็อาจจะได้เปรียบคนอื่นนิดนึงนะคะก็ถือว่าดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและอย่างนี้เนี่ยอยากจะให้น้องเหมยแนะนำน้องๆที่ตอนนี้อ่านดูรายการของเราอยู่สนใจอยากจะเรียนนิติศาสตร์เหมือนน้องเหมยเนี่ยน้องเหมยจะให้น้องๆเตรียมความพร้อมในเรื่องไหนบ้าง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ่านิติศาสตร์เนี่ยอันดับแรกเลยคือคุณต้องมีใจรักอะค่ะ
อืม
อืม
ก็คือแบบ มันต้องอยู่กับตัวบทกฎหมายแล้วก็ต้องมีความเข้าใจ
ค่ะ
พร้อมที่จะแบบพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะทำความเข้าใจกับมันนะคะคือนิติศาสตร์ไม่ใช่แค่แบบ
ค่ะ
ท่องท่องท่องกฎหมายแล้วไปสอบได้เลยคือมันต้องใช้
ค่ะ
การเรียนรู้ความเข้าใจของเราไปสอบด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนิติศาสตร์เนี่ย ต้องเป็นคนที่แบบตั้งใจเรียนสุดๆเพราะว่านิติศาสตร์อะมีแค่สอบ final ไม่มีสอบ midterm แล้วก็เป็น
อืม
อืม
final 100คะแนนเต็มเลย
โอ้โห
โห
วัดกันตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะเป็นสี่ข้อ100 คะแนน
โอ้
คือถ้าใครเนี่ยไม่ตั้งใจไม่อ่านหนังสือ
ค่ะ อืม
ไม่สามารถทำได้แน่นอนเพราะว่า
ใช่
ไม่มีคะแนนเก็บอะไรเลย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
วัดกันตรงนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องถามน้องเหมยก่อนน้องเหมยตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีอะไรเลย
เออ
ปีที่สามแล้วค่ะ
อืมใกล้แล้ว
อ๋อก็ใกล้แล้วเนาะใกล้ที่จะขึ้นปีสี่แล้ว
ใกล้จะจบแล้วหนูก็
<laughs>
กำลังกังวลว่าจะไปทางไหนต่อดีเพราะว่า
อืม
ชีวิตก็ต้องเรียนรู้ต่อไปว่าตัวเองจะไปทางไหนเพราะว่าหนูก็ ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นอะไรแต่ว่าตอนนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือหนูอยากทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของสังคมแล้วก็
ค่ะ
อืม
อืม
การที่หนูมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้มาเจอเพื่อนๆหรือว่าพบปะกับทุกๆคนนะคะก็มันทำให้หนูได้เติบโตแล้วก็เรียนรู้ที่จะได้นำชีวิตตรงเนี้ยการทำงานตอนระหว่างเรียนของหนูไปใช้ในตอนที่หนูไปทำงานเรียนจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ก็คือสามารถนำเรื่องราวที่เรามาอบรมในครั้งนี้ไปต่อยอดในชีวิตประจำวันแม้กระทั่งตอนเราเรียนจบนั่นเองนะคะอ่ะสุดท้ายแล้วอยากจะให้น้องเหมยเนี่ยฝากถึงน้องๆสักนิดนึงค่ะถ้าเขาอยากจะมาเข้าร่วมกิจกรรมหรือว่าโครงการดีๆแบบนี้เขาจะต้องมีการทำตัวยังไงบ้าง
โอ้ ค่ะ อืม เออ ค่ะ อืม
ก่อนอื่นเลยคุณต้อง พร้อมที่จะเสียสละค่ะเพราะว่าโครงการเยาวชนพิวัตรเนี่ย
อืม
ต้องการสร้างผู้นำที่ดีมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็พร้อมที่จะเสียสละเพื่อสังคมนะคะ
ค่ะ
น้องๆก็ควรเตรียมตัว ให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ ฝึกเสียสละต่อสังคมแล้วก็
อืม
ส่วนในเรื่องของ การเข้ากับสังคมอะค่ะการพบปะผู้คนเนี่ยน้องๆก็จะได้ฝึกพัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองไปในตัวด้วยเมื่อเราไปเข้าโครงการนี้อะค่ะ
ค่ะ อื
อ๋อก็ดีนะคะเพราะว่าน้องเหมยให้ข้อคิดดีๆคือ
ม ใช่
คนเรียนนิติศาสตร์ไม่ใช่ว่าตัวเองจะต้องจมปักอยู่กับตำราเรียน
ค่ะ
เราสามารถที่จะหากิจกรรมที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานรวมถึงนักศึกษาที่อาจจะเป็นสถาบันอื่นๆแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี
ใช่ ใช่ และอีกอย่างหนึ่งนะคะการที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้ก็สามารถให้เรานำไปต่อยอดในหลากหลายรูปแบบแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ในเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตในประจำวันของเราด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวแล้วก็ข้อคิดที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเหมยนะคะที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะแต่ว่าช่วงหน้าช่วงของ Wisdom Worldwide วันนี้นะคะความรู้จากทั่วทุกมุมโลกรอคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะแต่วันนี้จะนำเรื่องราวอะไรมาอัปเดตได้ฟังกันนะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ
ค่ะ